สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ผมอยากจะมาหนุนใจท้าทายพี่น้องที่กำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ใจกับปัญหาชีวิตปัญหาเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวในสถานการณ์เหล่านี้ที่รายล้อมชีวิตของท่านท่านอาจจะมองไปแล้วมืดแปดด้านมนุษย์ช่วยท่านไม่ได้พี่น้องครับ ท่านมองไปรอบๆมนุษย์ช่วยท่านไม่ได้แล้ว มีอีกทางหนึ่งที่ท่านต้องมองครับมองดูข้างบน มีพระเจ้า ที่สามารถช่วยเหลือท่านได้มีพระเจ้าที่ยังสามารถที่จะกู้ชีวิตของท่านได้มีพระเจ้าที่สามารถนำทางท่านแม้เผชิญความมืดมิดพระองค์เป็นความสว่างพระองค์จะส่องนำทางชีวิตของท่าน แม้ท่านมองไปรอบๆด้วยสายตาของมนุษย์มันมืดแปดด้าน มองไปข้างบนครับพระเจ้ามีอยู่จริงและช่วยท่านได้พี่น้องหลายคนเนี่ย เริ่มต้นมองดูที่พระเจ้าเริ่มต้นอธิษฐานต่อพระเจ้ามองอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องอธิษฐานพระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เรามองดูที่พระวิหารและพระองค์จะตอบพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจนเมื่อเราทั้งหลายนั้นถ่อมตัวลงแสวงหาหน้าของพระองค์ในพระนิเวศของพระองค์ในที่ประทับของพระองค์ เราจะฟังจากสวรรค์และเราจะตอบและเราจะช่วยกู้เขาเมื่อพระเจ้าทรงสถาปนาพระวิหารของซาโลมอน ในทำนองเดียวกันชีวิตของเราเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราที่นี่ หลายคน รู้แต่ไม่เคยถ่อมตัวลงไม่เคยอธิษฐานไม่เคยแสวงหาพระเจ้า จุดเริ่มต้นของการอัศจรรย์การช่วยกู้ถ่อมตัวลงแสวงหาและอธิษฐานอย่างจริงจัง แต่มันก็มีปัญหาของหลายๆคนที่ว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้ว หลายคน นะครับไม่รู้ว่าพระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานของเขาแล้วหลายคนไม่รู้นะครับ เพราะเขาพูดอย่างเดียวและเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าตอบมาแล้วเพราะว่าไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฝึกฟังเสียงของพระเจ้าเหมือนซามูเอลครับพระเจ้าเรียกซามูเอลหลายรอบนะครับจนกระทั่งผู้มีประสบการณ์เอลีบอกซามูเอลว่าจงขานรับ ซามูเอลถึงขานรับและได้คุยกับพระเจ้าในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของท่านก็เหมือนกันบางครั้งท่านเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณท่านไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าพูดกับท่านแล้ว ท่านไม่เคยตอบกลับพระองค์อันนี้เป็นปัญหาของคริสเตียนต้องระมัดระวังประการที่สองนอกจากความไม่รู้แล้วคือความไม่เชื่อเมื่อพระเจ้าตอบ เมื่อพระเจ้านำ ท่านกลับคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เนื่องด้วยด็อกเตอร์ของท่านเนื่องด้วยความรู้ของท่านเนื่องด้วยอายุประสบการณ์ชีวิตของท่านบอกว่าพระองค์เจ้าข้ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้พี่น้องครับนั่นแหละครับทางที่พระเจ้าจะทำเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ มนุษย์ช่วยท่านไม่ได้แล้วถ้าพระเจ้าจะทำทุกสิ่งที่พระเจ้าทำเป็นการอัศจรรย์นะครับดังนั้นพี่น้องต้องมีความเชื่อสี่สิ่งนี้ที่ผมจะให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้ เป็นสี่สิ่งที่ท่านต้องจับตามองดูให้ดี 1. คน 2 ทาง 3 ธรรม 4 ทน 4 สิ่งนี้เป็น4สิ่งที่สำคัญและเป็นพื้นฐานแบบง่ายๆให้พี่น้องจับตามองดู 1 คือคน 2 คือทาง 3 คืออะไรครับ ธรรม 4 คือ ทนพี่น้องผมอยากหนุนใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 9 ถึงข้อ 10 อ่านด้วยกัน เราพาเจ้ามาจากสุดปลายแผ่นดินโลกเราเรียกเจ้ามาจากมุมไกลโพ้นที่สุดเราบอกเจ้าว่าเจ้าเป็นผู้รับใช้ของเราเราได้เลือกสรรเจ้าและไม่ทอดทิ้งเจ้าเอามือวางไว้ที่ตัวเองครับ พระเจ้าเลือกแล้วพระเจ้าไม่ทิ้ง พระเจ้าเลือกแล้วพระเจ้าไม่ทิ้ง พี่น้องครับ ถ้าท่านไม่ทิ้งพระเจ้าพระเจ้าไม่ทิ้งท่าน นะครับข้อ10บอกดังนี้ว่าดังนั้นอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าท้อแท้เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะทำให้เจ้าเข้มแข็งขึ้นและจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย ของเรา มือขวาอันชอบธรรมของเรา พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้องครับอิสราเอลดื้อนะครับ ดื้อ แต่เมื่อพระเจ้าเลือกแล้วพระเจ้าบอกว่าไม่ทิ้งพวกเขา ไม่ทิ้งพวกเขา และพระองค์มีแผนการที่ดีทั้งหนุนทั้งช่วยทั้งยกชู พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เราจะไปถึงการหนุนใจการช่วยเหลือการยกชูของพระเจ้าได้ยังไงพี่น้องต้องกลับมาหาพระเจ้าพี่น้องต้องแสวงหา แผนการของพระเจ้าที่จะมายังชีวิตของท่านสี่สิ่งเริ่มต้นจากคนพี่น้องทำไมถึงเป็นคนเมื่อพระเจ้าจะปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลพระเจ้าเรียกโมเสส เมื่อพระเจ้าต้องการให้ชนชาติอิสราเอลไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้พระเจ้าเลือกโยชูวา เมื่อพระเจ้าต้องการสอนประชากรของพระองค์พระองค์ทรงเลือกผู้เผยพระวจนะของพระองค์ดังนั้นแผนการรูปแบบการทำงานของพระเจ้าพระเจ้าใช้คน ดังนั้นพี่น้องต้องมองดูนะครับว่าพระเจ้าส่งใครไปคุยกับท่านเตือนสติท่านหลายคนอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ดีๆปุ๊บคลิปมันเด้งขึ้นมาให้สารภาพบาปให้กลับใจเป็นคลิปคำเทศนาของอาจารย์ของศิษยาภิบาลหรือแม้แต่กระทั่งคลิปการปลดปล่อยจากอำนาจมืดวิญญาณชั่วมีหลายคนนะครับ โทรติดต่อผมมาเพราะพี่น้องรู้ว่าผมอธิษฐานกับผีรักษาโรคใช่ไหมครับ เมื่อเขาอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะทำไมชีวิตมันติดติดขัดขัดมีปัญหา คลิปของผมเด้งขึ้นไปบนหน้าฟีดของเขา ทีแรกเขาดูแล้วเขารู้สึกไม่อยากดูเพราะว่าวิญญาณชั่วในตัวของเขาขัดขวางไม่ให้เขาดูให้เขากลัวให้เขาวิตกกังวลแต่เมื่อเขาอธิษฐานมันก็เด้งขึ้นมาอีกพี่น้องครับและเมื่อเขาฟังจบเขาโทรมาเขาได้รับการปลดปล่อย มีคลิปของหลายคลิปในสถานการณ์เหล่านี้เราอาจจะไปโบสถ์ไม่ได้เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้พี่น้องเริ่มต้นที่จะฟังคำเทศนาฟังเสียงของพระเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์และถ้าท่านไม่เข้าใจท่านไปดูบนคลิปอินเทอร์เน็ตต่างๆพี่น้องและพระเจ้าจะทรงนำท่านมันจะมีถ้อยคำบางอย่างจากริมฝีปากของผู้รับใช้ไปแตะต้องหัวใจท่านไปพลิกชีวิตของท่าน ดังนั้นพระเจ้าใช้คนในการทำงานของพระองค์แต่คนคนนั้นพี่น้องไม่ได้ใช้ตาสีตาสาเพราะผีก็ใช้คนก็จะมีคนที่ผีวิญญาณชั่วใช้มาก็มาล่อลวงชีวิตของท่านอันนี้ท่านต้องระวังผมไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องไปฟังคนทุกคนที่เข้ามาเปิดโอกาสให้กับท่านเพราะมันมีคนที่มารซาตานมาล่อลวงแต่ท่านต้องฟังคนที่พระเจ้าเจิมและแต่งตั้งไว้ พี่น้องครับอันเนี้ยพี่น้องต้องระมัดระวังพี่น้องจะฟังเทศนาใครพี่น้องจะตามใครพี่น้องต้องรู้จักชีวิตคนคนนั้นให้ดีๆนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพี่น้องครับเมื่อท่านอธิษฐานพระเจ้าตอบครับหนึ่งมองดูที่คนคนที่พระเจ้าเจิมและแต่งตั้งไว้ไม่ใช่คนที่มนุษย์ตั้งไว้แต่เป็นคนที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้สำหรับชีวิตของท่านบางครั้งนะครับเมื่อพระเจ้านำคนมาแล้วพระเจ้าให้คนทำอะไร พระเจ้าให้คนสอนท่านให้คนเตือนสติท่านบางครั้งเราคิดว่าคนจะมาช่วยเรานะครับผมบอกบางครั้งเท่านั้นครับที่คนน่ะมันช่วยเราช่วยการเงินหลายคนคิดอย่างนี้นะลูกมีปัญหาด้านการเงินพระเจ้าส่งคนมาช่วยหน่อยหลายคนก็จะยึดติดแค่รูปแบบเดียวคือให้คนมาช่วย แต่หลายๆครั้งที่พระเจ้าบอกว่าเปลี่ยนใจก่อนแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์เอามือวางไว้ที่ใจตัวเองครับ เปลี่ยนใจก่อนแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์ดังนั้นพี่น้องต้องรู้ว่าพระเจ้าเตรียมคน คนของพระองค์ไม่ใช่คนของผีของมารต้องระวังเมื่อเตรียมคนของพระองค์แล้วเตรียมไว้ทำไมเตรียมเพื่อพูดเตือนสติหนุนใจท่านชี้นำท่านเปลี่ยนแปลงจิตใจท่านและพระเจ้าอาจจะใช้คนคนเดียวกันนั้น ปลดปล่อยชีวิตของท่านนำท่านหรือพระเจ้าจะใช้อีกคนกลุ่มหนึ่งมาเมื่อท่านรับพระคำจากผู้รับใช้ของพระเจ้าพระเจ้าก็จะใช้คนอีกกลุ่มหนึ่งมาช่วยนำชีวิตของท่านนี่คือรูปแบบของพระเจ้าพระเจ้าใช้โมเสสนำอิสราเอล พระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะในการนำชนชาติของพระองค์ให้อยู่ในร่องในรอยที่จะรับพระพรของพระเจ้า คนครับ แต่ต้องเป็นคนที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ให้สำหรับชีวิตของท่าน เอเมนประการที่สองคือทางเมื่อพระเจ้าทรงนำคนไปช่วยชีวิตของท่านผ่านถ้อยคำผ่านพระวจนะแล้ว พระเจ้ามีทางที่ท่านต้องเดิน ท่านต้องเดินครับหลายคนให้พระเจ้าอุ้มบางครั้งพระเจ้าอุ้มแต่พระเจ้าจะไม่อุ้มตลอดไปท่านต้องเดินด้วยขาของท่านเองเขาเรียกว่าเดินด้วยความเชื่อและการเชื่อฟังดังนั้นเมื่อมีทางท่านต้องลงมือเดิน มันอาจจะ ทางที่เกินจินตนาการของท่านทางที่คิดว่าท่านไม่คิดว่าท่านจะเดินกลับไปที่บ้าน ที่ท่านจะทิ้งความบาปบางอย่างท่านไม่คิดว่ามันจะเป็นทางแห่งความรอดของท่าน พี่น้องครับเชื่อฟังครับ จงเชื่อฟังเดินในทางนั้นทางไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเดินด้วยกำลังของตัวเองอย่างเดียวหมายถึงหัวใจแห่งการเชื่อฟังบางครั้งพระเจ้าบอกจงทำทางแห่งการเชื่อฟังคืออะไรทิ้งความบาปกลับใจสารภาพบาปนั่นคือการเดินในทางของพระเจ้าแต่มันเป็นเริ่มต้นการเดินด้วยใจมันอาจจะไม่ได้เดินด้วยขาฝ่ายร่างกายแต่มันคือการเดินด้วยใจกับพระเจ้าแล้ว ต้องระมัดระวังดังนั้นพระเจ้ามีทางต้องเดินในทางของพระเจ้าเอาใจเดินในทางของพระเจ้าก่อนและพระเจ้าจะทำทางฝ่ายโลกนี้คุณรู้ไหมครับทางของอิสราเอลผ่านทะเลแดงพระองค์ทำทางได้ยังไงเมื่อโมเสสชูมือขึ้นชูใจชูความเชื่อชูไม้เท้าผู้รับใช้เนาะก็ต้องเชื่อก่อนพอชูปุ๊บพระเจ้าทำทางเพราะโมเสสวางใจ เมื่อวางใจ ทำทางในหัวใจให้พระเจ้าพระเจ้า เชื่อฟังแล้วทำทางแล้วที่เหลือพระองค์ทำพระองค์เปิดทางฝ่ายเนื้อหนังให้กับท่าน นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ ประการที่3เมื่อท่านเดินในทางแล้วพี่น้องมีบางอย่างท่านต้องทำระหว่างทาง มีบางอย่างที่ท่านต้องทำระหว่างทาง บางคนรีบเดิน รีบวิ่งบอกเร็วๆพระเจ้าเร็วๆพระเจ้ามันมาแล้วมันมาแล้วพี่น้องครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องทำระหว่างทาง เมื่อพระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอล พระองค์ให้เขาทำเต็นท์ ทำสถานนมัสการ ทำที่ปฏิบัติพระเจ้าและเขาลุกขึ้น เดินตามเมื่อเสาเมฆและเสาเพลิงนำเขาไป เขาไม่ได้เร่งรีบอย่างเดียว เขาเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกระหว่างทางพี่น้องทำครับ ทำครับมันมีเหตุผลของมัน พระเจ้ามีเหตุผลของพระองค์ที่ท่านให้ท่านทำระหว่างทางเรียนรู้สะสมประสบการณ์เพราะพระองค์ทรงมีแผนการที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของท่าน เมื่อพระเจ้าปลดปล่อยท่านพระเจ้าจะไม่ปล่อยท่านให้ไปเป็นทาสเหมือนเดิมพระเจ้าจะไม่ปลดปล่อยท่านให้ไปอยู่แบบเดิมพระองค์จะปลดปล่อยท่านให้ดีกว่าเดิมดังนั้นบางครั้งการเดินในทางของพระเจ้าพระเจ้าขัดเกลาชีวิตของท่าน ท่านต้องยอมเรียนรู้ลงมือทำ ผมเองนะครับเรียนรู้ลงมือทำในการขับผีรักษาโรคพระเจ้าทางนี้มันลำบากตอนแรกๆโอ้โหความเชื่อเนี่ยนิดเดียว นะครับเรียนรู้กับพระเจ้านิดเดียวเมื่อเริ่มต้นเดินในทางของพระเจ้าอ๋อเราเรียนรู้เลยครับว่าประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาสอนให้เราเข้มแข็งระมัดระวังและแม่นยำขึ้น ในทางของพระเจ้าจาก4ชั่วโมงหรือ5นาที นะครับในการปลดปล่อยในการอภิธิหารรักษาโรคถ้าพระเจ้าจะทำแป๊บเดียวดังนั้นพี่น้องต้องเรียนรู้ทำ เมื่อท่านเดินในทางของพระเจ้าและประการสุดท้ายคือทนครับ พี่น้องครับท่านมีศัตรูอยู่ข้างหน้าศัตรูที่ขัดขวางไม่ให้ท่านไปถึง พี่น้องต้องเข้าใจนะครับท่านอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเมื่อท่านจะรับพระพรจากสวรรค์เมื่อพระเจ้าจะเปิดทางทำทางให้แก่ท่านท่านอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเมื่อดาเนียลอธิษฐานขอสติปัญญาคำตอบที่มาจากพระเจ้า อยากรู้ว่านิมิตที่ท่านได้รับคืออะไรพี่น้องรู้ไหมครับมารซาตานในพระธรรมดาเนียลน่ะยกมาทั้งกองทัพเลยนะครับมาต่อสู้เพื่อไม่ให้ดาเนียลได้รับแค่คำอธิษฐาน แค่คำอธิษฐานของดาเนียลพระองค์เจ้าอยากรู้อยากเข้าใจนิมิตของพระองค์พระเจ้าประทานถ้อยคำมาซาตานยกกองทัพมาขัดขวางเลยพี่น้อง หลายคนต้องเข้าใจนะครับว่าทำไมคำตอบเหมือนมาช้าแต่มันไม่เคยมาสายเพราะมันมีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณท่านต้องอดทนปั้มสู้อธิษฐาน พี่น้องครับสู้แบบสุดๆมันมีการต่อสู้ในฝ่ายวิญญาณคุณอย่าไปคิดว่าเมื่อท่านอธิษฐานแล้วมันชิวๆไม่ครับแม้กระทั่งคำอธิษฐานของดาเนียลซาตานยกมาเป็นกองทัพ ไม่ให้ดาเนียลอยากได้รับคำตอบ ชีวิตของท่านก็เหมือนกันเมื่อท่านไหว้ผีไหว้มารไหว้วิญญาณต่างๆมากมายเมื่อท่านอยากหลุดพ้นจากอำนาจของมันมันสู้สุดชีวิตเหมือนกันครับแต่เมื่อเราเอาสุดๆกับพระเจ้าไม่มีศัตรูที่ไหนที่จะต้านทานพระองค์ได้มันแพ้ครับ ท่านต้องทน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน เดินไปด้วยกัน ฟังเสียงของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าเดินในทางที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับท่าน ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกอดทนรอคอยเดินหน้าและสู้ จงระมัดระวังชีวิตของท่านขอพระเจ้าอวยพรครับ